มาแล้วครับสูงเตี้ยเรี่ยดินนะครับวันนี้มาขอความรู้อีกแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าธุรกิจอันนี้หรือว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยดอกไม้กินได้เนี่ยมันมีนานแล้วนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะปลูกมันแล้ววันนี้เราเลยมาที่นี่ฮะสวนดอกไม้บ้านเรานะฮะมาเยี่ยมแล้วก็มาดูวิธีการปลูกมาดูการมาดูการทำการตลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเผื่อที่จะเป็นความรู้ของเราที่จะไปทำทำการปลูกได้นะครับและนี่นะฮะดอกไม้อันนี้นะฮะ อันนี้ดอกไม้กินไม่ได้ นะเราไปดูดอกไม้กินได้กันดีกว่านะครับว่าทำยังไงครับไปครับ เอาละครับพี่ฝนสวัสดีครับสวัสดีนะฮะและนี่ก็คือสวน
สวัสดีค่ะ
ชื่อสวนว่าอะไรนะ
ดอกไม้บ้านเราค่ะ
ดอกไม้บ้านเราทำมากี่ปีแล้วฮะ
ทำมาสามปีเต็มๆอะค่ะ
สามปีเต็มๆเหมาะมากพี่ รูปร่างหน้าตากับพี่แล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ข้างๆดูสวยเข้าใกล้เคียงกันเอา
ใช่ สวยมากกว่ากันนิดนึงได้ไหม
สวยกว่ากันนิดนึงด้วยผมผมถามความหมายของ
อือหือ
ดอกไม้กินได้หน่อยมันคืออะไรฮะ
มันคือดอกไม้ที่กินไปแล้วล่ะมันไม่มีพิษกับร่างกายสามารถทานได้
อืม ทุกทุกประเภทที่ที่ทานแล้วไม่มีพิษ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าดูง่ายๆคือไม่มียาง
อืม
อ่าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
แต่รสชาติมันอาจจะไม่อร่อยทุกอย่างนะ มันก็จะมีขมมีฝาดมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขากินกันทำไม
เน้น
คือจริงๆเขากินกันทำไมอ่ะ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็จะมีบางอย่างที่มันกินแล้วมันอร่อยหรือว่ามันมีประโยชน์อย่างเงี้ยอย่างพวกอัญชันพวกอะไรอย่างเงี้ยเข็มอะไรเงี้ยมันก็มีประโยชน์เนี่ยฮะมันมันเหมือนคล้ายๆเป็นสมุนไพร
อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ยุคหลังๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามสีสันบนจานอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆแล้วมันปลูกยากไหมสำหรับปลูกพืชื
อ ม
ดอกดอกไม้พวกนี้
จริงๆมันไม่ยากแต่เราต้องดูว่ามันเหมาะกับพื้นที่ของเราไหม
อืม
อ่ามันอาจจะแบบบางชนิดมันต้องการความดูแลมากอย่างเงี้ยแล้วมันก็เอาให้เหมาะกับเราถ้าเราขี้เกียจเราก็เอาที่มันดูแลง่ายๆปลูกแบบนั้น
อืม ครับ อืม อ๋อคือ
อืมประมาณนั้น
ให้ฟ้าช่วยดูแล
ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่าถ้าดอกไม้กินได้เราต้องห้ามใช้สารเคมีค่ะ
ครับ
เราก็ต้องใช้พวกเอ่อ สารจากชีวภาพ
อืม
ต่างๆ
จุลินทรีย์
ใช่จุลินทรีย์ใช่
แบบอินทรีย์อะไรพวกนี้นะ
ก็ปุ๋ยหมัก
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือ
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
ใช่ค่ะ
อ่า นะฮะ
มันก็อาจจะคุณหอยชิมสิ
วันนี้ผมต้องชิมเมื่อกี้ผมชิมหน้าบ้านแล้วเหลืองเหลืองเชียว
อร่อยไหม
ผมเชียว หวาน
อืม
อืม ไม่มีพิษมีภัยแน่นอน
บางชนิดก็หวาน บางชนิดก็ ขมแต่ว่าสวยมันก็แล้วแต่ว่าเอาไปใช้ทำอะไรถ้าเขาทำสลัดอะไรพวกนี้เราก็จะเลือกพวกที่มันไม่ขมให้ลูกค้า
อืม อืม อืมเรื่องไงฮะไม่ขม
ก็เราก็ต้องชิมก่อนทุกอัน ทุกดอกว่าหมายถึงว่าชนิดไหนที่มันขมอ่า
อ๋อ
อย่างเช่นมันจะมีพวงทองอย่างนี้มันจะขมมาก
อืม
อ่าไม่รู้พี่หอยทานไปหรือเปล่าแต่ว่าอย่างเอ่อเวลาที่เราเอา ลูกค้าจะสั่งมาว่าเอาพวกสลัดเราก็จะเลือกแบบว่าที่มันมีรสจืดหรือหวาน
อืม อืม
คือจะไม่ขมมากเพราะว่าบางทีพอไปใส่รวมกันแล้วมันมันขมกินไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ มันขมกินกินจนกินไม่ได้
อืม ใช่
ราคาเป็นไงพี่
ราคาของเราขายเป็นกล่อง
อืม
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวมีแพ็คให้ดูด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
มีค่ะมีกำลังทีมงานกำลังจัดกันอยู่
จะและจริงๆแล้วไอ้เล็บมือนางนี่แพงไหม
อืมหมายถึงต้นหรือว่าราคาส่วนใหญ่เราจะขายเป็นรวมอะค่ะ
อ่ะ ขายราคา ขายเป็นรวมอืม
ใช่หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้เดี่ยวคือเราเป็นราคาเดียวหนึ่งร้อยบาทอืมเราก็ต้องแจ้ง
อืมอืมอยากพาไปดูเดินไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะพวกนี้ก็ได้นะเนี่ยอันนี้คือกระดุมทองเนี่ย
ไหนไหน อันนี้อันนี้เหรอฮะ
เนี่ยตามพื้นเนี่ยค่ะที่เหมือนวัชพืชแต่จริงๆมันก็คือทานได้
ตามพื้น ทานได้นะฮะ
ใช่แต่มันอาจจะไม่อร่อย
แต่เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ที่ผมทานเมื่อกี้
มันอาจจะไม่อร่อย ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดอกใหญ่กว่านี้
อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็คือก็รวมอยู่ในนั้นได้แต่มันมัน่เป็นพืชที่แบบว่ามันเป็นวัชพืชเรียกว่าวัชพืชได้ไหม
อ๋อ ใช คือถ้าคนที่ทั่วไปก็จะรู้สึกว่ามันเป็นวัชพืช
แต่เรารู้สึกว่ามันสวยงาม
มันสวยงาม
รับประทานได้
ครับทานได้ อร่อยมาก อร่อยไหม
ผมผมถือว่าไม่ได้ ค่อนข้างขม
ค่อนข้างขม
ค่อนข้างขมค่อนข้างขมมันก็มีหลากหลายชนิดเพื่อความสวยงาม
ใช่ใช่แต่มันเป็นความสวยงามมันก็จะแบบว่า
เอาเอาเอาพี่ให้ผมกินอะไรผมกินหมดอะเอาตรงอันนี้เหมือนกันไหมฮะอันนี้ไม่ใช่
อืม อันนี้อันนี้ดาวกระจาย
ดาวกระจายฮะ
อือหือ ดาวกระจาย
ดาวกระจาย อันนี้ดาวกระจาย
อันนี้ก็อร่อย <laughs> อร่อยค่ะ
ผมบอกแต่ถ้าไปอยู่บนจานมันจะสวยงามมากมันจะสวยงามจริงแต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้
สวยสวย อร่อยไหมคะ จะได้บอก
ไปต้นอื่นดีกว่า มันเหมาะกับการดูดูแบบนี้แต่กินได้นะพี่ไม่ไม่มีอันตรายถูกไหมพี่ดูอย่างนี้
กินได้กินได้กินได้ค่ะ กิน
อุ้ยสีม่วง
อันนี้
อืม
บูฮาวาย
เฮ้ย ใส่น้ำมาดิใส่ อยู่บนอุ้ยอยู่บนจานก็สวย
บูฮาวาย มันคล้ายๆโหระพาค่ะใบเขาก็จะหอมๆเหมือนโหระพา
อืม ครับแล้วเวลาจริงๆแล้วดอกไม้พวกนี้เราจะรู้รู้ได้ไงว่าเราเก็บได้แล้ว
อืมเนี่ยค่ะ มันก็คือมันก็คือบานแบบเต็มที่สวยงามอย่างเงี้ยเราก็ดูเอา
อืมอืม อืม
เอาใช้อารมณ์เอาอะค่ะ
อืม
ไม่ต้องซีเรียส
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ไม่หลอกอันนี้ไม่หลอกอันนี้หวาน
อันนี้คือดอกอะไรฮะ
American Beauty
ว้ายนี่สวยงามชื่อฝรั่งด้วย American Beauty นะฮะนี่อันนี้ก็ก็สวยงามแต่อันนี้พี่เขา confirm ว่า
หวาน
เขาเขา confirm หลายครั้งนะว่ากินได้ แต่อันนี้เขา confirm ว่าหวาน
หวานจริงๆ
เออว่ะ
นะอ่ะอีกดอกหนึ่ง <laughs> อุ้ยร่วง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
โอ้เฮ้ยผมว่ามีความสุขว่ะปลูกไม่ต้องใช้ทฤษฎีผมชอบตรงนี้ไม่ใช้ทฤษฎีอะไรใช้ความความสุขของตัวเอง หวานหวาน
อืมอันนี้หวานเพราะเราชิมแล้ว
แล้วเวลา
เราก็เลยจะเลือกให้
อืมอืมหวานอันนี้หวานจริงแล้วพี่เลือกพี่เลือกอ่าดอกไอ้พวกดอกไม้กินได้เนี่ยยังไงสำหรับมาปลูกที่นี่
อ่าอย่างแรก
เลือกจากอะไรฮะ
เลือกจากความชอบก่อน
อืม
พอความชอบแล้วมันอยู่กับเราได้เราไม่ต้องดูแลเขามากคืออยู่กับดินแบบเราอย่างเงี้ยได้ไม่ต้องแบบ
อืม ปรุงดินไหมต้องปรุงดินไหม
อ่าดินที่นี่ก็ค่อนข้างดีค่ะแต่ถ้าปรุงก็คือเราแค่ใส่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว
อืม
ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็
อืมคือจริงๆแล้วมันเป็นดินอะไรฮะดินทรายดินร่วนดินเหนียว
แถวนี้จะเป็นดินเหนียว เพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วมันก็จะแบบว่าเออ
ดินเหนียว อืม
เขาเรียกอะไรเป็นที่ต่ำอ่ะเป็นที่ลุ่มอ่ะส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นดินค่อนข้างเหนียว
อืม แล้วเราก็ต้องต้องเพิ่มต้องเพิ่มอะไรปุ๋ยปุ๋ยหมักเข้าไป
อืม ใช่ เพิ่มปุ๋ยหมักลงไปเพื่อให้แบบ
อืม
ดินมันมันร่วนขึ้นอะค่ะไม่งั้นมันแฉะแฉะน้ำบางชนิดมันอยู่ไม่ได้
อืม แสดงว่าใครที่อยากปลูกผมว่าก็ไม่ได้ยาก
ไม่ยาก
ถ้าสมมติมีพื้นที่
ใช่ปลูกในกระถางยังได้เลย
แล้วอยาก ปลูกในกระถางก็ได้ปลูกในดินก็ได้
อืม ใช่
มีชื่อไหม
มีชื่อ
มีชื่อ
อ่ายาหยี
ยาหยีอื
ยาหยี
มอันนี้ยาหยี สามีปลูกนะครับยาหยีสามีปลูกนะฮะยาหยีนี่ก็ก็มีความสวยงามเหมือนกันรสชาติมันจะเป็นไง
อ่าไม่ขมค่ะ เห็นไหมลูก
ไม่ขมอันนี้ไม่ขม
อ่าเห็นป่ะอันนี้ไม่ขม
อันนี้ไม่ขมแล้วดอกอะไรดอกอะไรได้รับความนิยมสูงสุด
ส่วนใหญ่ จะเป็นพวงชมพูที่ที่ต้องมีทุกกล่อง
ไหนฮะ
เนี่ยค่ะที่เป็น ตามรั้วเนี่ยค่ะสีชมพูเนี่ย
นี่ก็ขายได้หมดเลย
ใช่ทุกอย่างทุกชนิด
นี่คือรายได้ของพี่เลยไอ้ไอ้พวงชมพูเนี่ย
ใช่ที่เห็นตั้งแต่หน้าบ้านมาเนี่ยเราก็ปลูกคือทุกชนิด
เห็นไอ้ไอ้พวงชมพูนี่คือเหมือนล้อมบ้านไว้เลย
ใช่ใช่
ทุกกล่องต้องมีพวงชมพู
ใช่ส่วนใหญ่อือฮึ
โอ้โหแล้วก็ปลูกไม่ยากมันก็เลื้อยไปเรื่อย
ใช่ค่ะ มันก็เป็นความสวยงาม
อืม แล้วแล้วในสวนพี่พี่พี่ว่าของพี่อ่ะมีกี่ชนิด
เคยนับเมื่อก่อนนะถ้าเผื่อทั้งหมดเลยที่ขายอ่ะน่าจะเกือบสี่สิบได้
อืม เหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะแบบต้นเล็กต้นน้อยเลยคือมันได้หมดอย่างพวกพริกเนี้ยเราก็ขายได้ดอกมันเนี่ย
อืม
ดอกเนี้ยใช่ค่ะ
ดอกพริก โอ้โหนี่คือ
ดอกพริกดอกโหระพาอะไรคือทุกอย่างมันขายได้หมด
พี่ ทุกอย่างมันขายได้หมดเลยนะฮะพี่พี่ก็เอาไปรวมเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วคือถ้าเขาสั่งมาเป็นชนิดเดียวก็ได้แต่อันเนี้ยอันเนี้ยขมมันอันเนี้ย
ไปที่ อันไหน อันไหน
อันเนี้ยค่ะอันนี้พวงทองขมแต่ว่ามี
พวงทอง
มีประโยชน์ช่วยลดน้ำตาลแต่ว่ามันขมมาก
อันนี้ มันขม
อุตส่าห์บอกแล้วนะนี่บอกแล้วนะขมมาก
ขมมากเลยเหรอแล้วพี่ขายขายขายอยู่ในกล่องดอกไม้ไหม
ขมมาก ด้วยด้วยค่ะเพราะคือบางคนเขาก็ไม่ได้ทาน
อ๋อเหรอ อืมเห็น
คือมันตกแต่งเค้ก
อย่างเงี้ยเหรอสมมติเราขายปุ๊บเราก็ขายเป็นแบบนี้
ใช่เนี่ยเนี่ยเราก็แต่งอย่างนี้แล้วคนก็เอาไปวางบนเค้กนิดนึงก็สวยละอย่างเงี้ย
เออ
เป็นช่อเล็กๆอย่างเงี้ย
แต่
ขม ลองดูค่ะ
ลองอ่ะ
ลองลอง
มันมันมันช่วยอะไรนะ
ช่วยลดน้ำตาล
ช่วยน้ำตาล
ใช่
อืม
มีน้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเราเยอะแล้วเราเป็นคนหวานไงเราเป็นคนสวีท
นิดนึงก่อนค่ะ
สวย ขมไม่ใช่ขมธรรมดาขมขม แต่มีประโยชน์ ทุกอย่างของพี่เขาขายได้หมดอ่ะโอ้โห อันนี้สวยอ่ะพี่อันนี้พี่ก็ขายฮะ
ใช่ค่ะบานชื่น
โอ้อันนี้สวยมากบานชื่นนะฮะถ้าทางจะไม่กินอ่ะผมว่า ผมว่าผมว่ามันวางไว้ดีกว่าสวยดี
เออบางคนเอาไปแต่งเค้กก็สวยแหละแต่ลูกค้าใช่ค่ะ
ทั้งดอกเลยหรือเปล่าหรือเป็นกลีบ
ทั้งดอกคือแต่งเค้กคือไปรวมกับดอกอื่นจัด
ๆอืม
วางสวยงาม
อืม
กับเอ่อลูกค้าที่สั่งประจำก็คือเอาไปทำสลัดโรลเขาจะเอาแต่กลีบออกมา
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
และจริงๆแล้วพอหน้าฝนมาพี่ ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีเลยเหรอ่ะ
<laughs> คือ
คือบางบางทีฝนพอประมาณโอเคแต่ถ้ากระหน่ำก็ไม่ไหว
ใช่เพราะว่าดอกไม้อะกลีบเขาบาง
อืมฝนโดนฝนเข้าไป
ใช่โดนฝนมันก็จะช้ำหมดค่ะบางทีถ้าเผื่อตอนเช้าเนี่ยปกติเราจะเก็บเช้า
อืม
แต่ถ้าเผื่อหน้าฝนเนี่ยบางทีเราต้องเก็บไว้เย็นแล้วแช่เย็นไว้แล้วเช้าเอามาส่ง
อืม อืม
คือ เพราะว่าถ้าเช้าเออกลางคืนอย่างเมื่อคืนเนี่ยฝนตกอ่ะเช้ามากลีบเขาจะ
อืม
กลีบเขาจะเสีย
ไม่สวยละ
มันจะช้ำ
อืม
อย่างพวกกลีบบางๆพวกเนี้ยก็จะช้ำหมดอืม
อืมแล้วจริงๆแล้วเวลาเอาไปขายจริงๆแล้วเนี่ยเราเราจะตัดวันต่อวันหรือว่าแช่ไว้
วันต่อวันค่ะส่วนใหญ่
วันต่อวันคือตัดพอวันนี้คนสั่งมาก็นี่ปุ๊บ
ใช่คือเราจะรู้ออเดอร์ล่วงหน้าประมาณหนึ่งวันหรือว่ากลางคืนเนี่ยลูกค้าจะสั่งมาแล้วแล้วมีลูกค้าประจำอยู่เราก็จะรู้ว่าวันนี้มีอะไรแล้วก็มีลูกค้าที่มาสั่ง
อืม อืม อ่า อืม อืม
จรเนี่ยที่แบบบางสั่งด่วนสั่งเร็วอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ค่อยเพิ่มไปแต่ส่วนใหญ่อะเราจะเก็บเช้าแล้วก็ส่งเลย
อืม อืม นี่คืออะไรฮะ
เข็มชมพูนุช
ขออนุญาตเด็ดสัก
ได้ค่ะ
มันเป็นมูลค่าหมดเลยผมไม่กล้าเด็ดอ่ะ
ได้ค่ะเด็ดได้เลยมีเยอะ
อันนี้นี่เนี่ยเพื่อความสวยงามนะปึ๊บ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บโอ้โหแค่นี้ผมว่า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ทีหลังได้
ได้ฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้ <laughs> นี่ฮะคือไปวางไว้ก็ก็งามแล้วนะถ้าสมมุติว่าอันนี้คือคือกินได้เลย
ค่ะแต่ส่วนใหญ่อันนี้ลูกค้าจะนิยมไปทำคุกกี้
คุกกี้
ตกแต่งคุกกี้
เป็นเป็นดอกดอกไปดอกเล็ก
เป็นดอกเล็กๆเนี่ยค่ะอ่าแล้วก็ไปวางบนคุกกี้แล้วก็แต่งกับใบ
นะฮะ ดอกเล็กๆไปเดี๋ยวดอกเล็กๆไปนะ นี่นี่ก็เอาไปไปไปคุกกี้ไป
ใช่ส่วนใหญ่จะนิยมแบบนั้น
นะครับ ครับแล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อ หน้าไหน
อือ
หน้าไหนแบบว่า เปล่งปลั่งที่สุด
ช่วง ปลายฝนต้นหนาวคือฝนน้อยๆหน่อย
อ่านี่นี่กำลังจะปลายฝนต้นหนาวแล้วเพราะอะไรฮะ
อ่า ใช่ เหมือนกับดอกไม้เขาก็จะแบบ เต็มที่อ่ะกำลัง
เขาจะชอบยิ่งหนาวนี่ถือว่าโอเคมาก
ใช่แต่มันมันเป็นบางชนิดนะคะ
อืมอันนี้อะไรพี่
อ่ามาร์กาเร็ตเดซี่
มาคาเลตเดซี่
คือมันจะ เขาจะมีความคล้ายดอกเดซี่อ่ะแล้วทรงฟอร์มเขาจะเป็นแบบ
นี่นี่ ขออนุญาตดอกหนึ่งนะฮะ
อ่าเด็ดได้เลยค่ะฟอร์มเขาจะแบบว่ามันน่ารักอ่ะ
เออ
คือใส่กับอะไร
ฟอร์มดูรู้เลยว่าว่าสวยงามนี่
ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะปลูกยาก
อืม
แต่มันอยู่ได้เมืองไทยอยู่ได้อากาศร้อนได้
ตอนแรกมันมันเป็นของของของประเทศอะไรฮะ
อืมมันเหมือนกับมันเป็นไม้นอกอะค่ะ
อืม
เราก็คิดว่าเราจะพยายามไม่เอาไม้นอกเพราะว่าเรากลัวเลี้ยงมันยากอืม
อืม กูคุยกับมันไม่รู้เรื่อง
ใช่พูดกับมันไม่รู้เรื่องด้วย
<laughs> คุยกับมันไม่รู้เรื่องด้วยก็เอาคือจริงๆแล้วโหแต่เท่าที่ดูมันก็มีของฝรั่งเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือบางบางอย่างมันก็อยู่กับเมืองไทยได้อืมแต่เราต้องดูแลมันแต่อันเนี้ยมันอยู่กับเราได้โดยที่เราไม่ต้องดูแลมากเราก็เลยโอเค
มาร์กาเร็ตเดซี่ ครับ อืม อืม อืม
แล้วร้านเอ่อ ก็ชอบนิยมเพราะว่ามันทนแล้วก็
สวย
สวยแล้วก็วางวางเค้กก็คืออันเดียวจบ
ว่าง คือจริงๆแล้วพอพอเราพอเราได้ได้วัตถุดิบแล้วก็มาจัดเรียงตรงนี้แล้วทำไงฮะ
อือฮึ ใช่ค่ะ เราจะต้องเอามาแล้วก็แยกชนิดแล้วก็ทำความสะอาดก่อน
ครับ
ล้างก่อนแล้วก็มาผึ่งแห้ง
ครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อล้างเราก็ต้องดูบางชนิดนะคะมันมันช้ำแล้วก็
อืม
ล้างแต่เบามือแล้วก็แค่ล้างฝุ่นออกแล้วก็มาผึ่งให้แห้งแล้วก็
ครับ ครับ
เตรียมลงกล่อง
ครับ
ตามสั่ง
ตามสั่งคือคืออันนี้เราไม่ได้จัดมั่ว <laughs> ถูกไหมเราสมมุติว่าอ่ะสมมุติสมมุติว่าอ่ะอันเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นแบบรวมก็คือคละชนิดก็คือทุกอย่างทุกอย่างที่มีของเราคละชนิดไป
อ่ะเป็นแบบรวมก็คือแบบนี้ อ่า อืมคละชนิดไปก็คือเขาสั่งมาแบบนี้
ค่ะ ใช่
เราทำตาม ออเดอร์
ทำอ่าใช่ค่ะ
ครับ
บางคนก็สั่งแค่เดซี่เปล่าๆก็ก็ใส่เป็นกล่อง
อืม
ชนิดเดียว
วันหนึ่งทำได้กี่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 กล่องฮะ
มากสุดก็ เออเป็นร้อยอะค่ะ
เป็นร้อยกล่อง
ใช่
เวลาเก็บได้นานไหมฮะจริงๆแล้วดอกไม้พวกนี้
อ่าดอกไม้ในตู้เย็นถ้าเก็บดีๆอยู่ได้เป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เลย
ครับ อืม
ค่ะอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาเก็บ ในอุณหภูมิที่พอดีไหม ก็คือในตู้เย็นช่องผักถ้าไม่มีตู้แช่ผักนะคะก็คือใส่ในช่องผักแล้วก็เอากระดาษห่ออีกชั้นหนึ่ง
ควรเก็บในยังไงถึงเก็บได้นาน อืม ครับ อืม
ช่วยช่วยยืดอายุได้ นานขึ้น
เอาละครับและธุรกิจนี้นะฮะดอกไม้กินได้ที่นี่นะฮะผมบอกเลยว่ามีความสุขด้วยแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับใครอยากทำตามก็ทำเลยนะฮะถ้าสมมุติสนใจของพี่ ติดต่อได้ทางไหนฮะ
มาที่เพจอะค่ะเพจ Facebook นะคะดอกไม้บ้านเราค่ะ
อืม
เข้ามาได้เลย
อืมนะฮะดอกไม้บ้านเรานะฮะมีมีดอกอะไรไหมฮะดอก
ไม่มีค่ะดอกไม้บ้านเราเฉยๆใน
ดอกไม้ ดอกบ้านเราเฉยๆนะเดี๋ยวเราขึ้นให้เลยนะฮะขอบคุณพี่ฝนมากนะครับน่ารักทั้งครอบครัวเลยขอบคุณคุณแม่ยังไม่รู้ชื่อเลย
<laughs> ดอกไม้บ้านเรา <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่หน่อย
แม่หน่อย
ค่ะ
ครับผมดูนะ
ขอบคุณค่ะ
ดูนะฮะแต่งไอ้นี่แล้วก็ใส่ชุดดอกไม้ด้วยเลอะ เยอะแยะนะเรานะ <laughs> แต่ชอบก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ notification ด้วยนะครับขอบคุณมากสูงเตี้ยเรี่ยดินวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณครับ